สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยมารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ อัศวินเหรียญ Wheel of Fortune นะคะ7ถ้วย High Priestess 1เหรียญนะคะ Empress 2ไม้เท้า Justice 6เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย King of Swords เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์แล้วนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปซะทุกเรื่อง หรือมีดวงของการเดินทางที่ดีด้วยนะคะ เดินทางแล้วมันได้รับความสำเร็จได้เงินนะได้โชคลาภกลับมา ยิ่งเดินทางก็จะยิ่งเฮงยิ่งรวยด้วยนะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่ค่อยอยู่กับที่นะช่วงนี้จะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ คุณอาจจะเดินทางไปดีลงานไปเสนองานไปดีลงานอะไรไว้นะคะ ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดี ได้งานได้เงินกลับมา หรือบางท่านมีโชคลาภจากยานพาหนะก็ได้นะคะ อาจจะได้รถคันใหม่ มาทำมาหากิน มาเพื่อความสุขสบายเพิ่มมากขึ้นนะ ก็จะมีโชคลาภจากการเดินทาง จากการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือเป็นการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ โยกย้ายแล้วมันเหมือนเปลี่ยนดวง เปลี่ยนไปสู่ที่ที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น อาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วปัง เหมือนเราถูกโฉลกกับที่แห่งนั้นก็ได้นะคะหรือไม่อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานการประกอบอาชีพ ได้เจออาชีพที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะหรือถ้ากำลังหาทำเลเปิดกิจการร้านค้าใหม่ ก็จะได้เหมือนเป็นที่ฮวงจุ้ยดีทำมาค้าขึ้นทำเลดีก็ได้นะคะเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรมันดูดี ดูประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ก็อาจจะด้วยความขยันหมั่นเพียรของคุณก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเพียรพยายามทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ มันกำลังจะส่งผลดีกับคุณณปัจจุบันนี้ด้วยนะ ดังนั้นใครที่กำลังเหนื่อยท้อกับชีวิตอยู่ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ จงเชื่อในจังหวะชีวิตที่ดีนะ ซึ่งมนุษย์ทุกคนมีจังหวะชีวิตที่ดีด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แม้ว่าเรากำลังจะหมดหนทาง ก็อย่าเพิ่งท้อ ไม่มีใครจะดวงขึ้นดวงตกไปตลอด ยามที่เราเจอปัญหาชีวิตมันดูแย่ มันไม่มีอะไรดีเลย เราก็อย่าเพิ่งโทษสิ่งต่างๆนะคะ อย่าเพิ่งโทษตัวเอง เราอาจจะกำลังมีบททดสอบเข้ามาในชีวิตนะ ซึ่งต้องทำให้คุณผ่านพ้นไปให้ได้ แล้วก็อาจจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้น นักรบก็ย่อมมีบาดแผลนะคะ ความสำเร็จบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งแรก ต้องมีการลองผิดลองถูก ต้องผ่านความไม่สมบูรณ์แบบ ผ่านความผิดหวัง ความเสียใจ แต่สุดท้ายแล้วนะ คุณก็จะได้พบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะ มีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ โชคลาภจากมรดกตกทอดจากคนในครอบครัวด้วยนะคะ หรือถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาบ้านที่ดินคอนโด อาจจะเป็นนายหน้าเป็นพนักงานขายก็ได้นะคะ เหมือนจะได้รับค่าคอมมิชชั่น ปิดยอดได้ ได้ยอดตามเป้านะคะ ประสบความสำเร็จดีมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆเพิ่มขึ้น เหมือนเป้าหมายของคุณมันดูชัดเจน แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่มันมั่นคงขึ้น ชัดเจนขึ้น จะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไร หรือทำวิธีไหนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะคะ เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการทำมาหากิน ทำงานเก่งจนได้รับการยอมรับ มีคนอยากรู้จักกับคุณ อยากร่วมงานกับคุณนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างเก่งทุกด้าน แล้วก็มีลางสังหรณ์ที่ดี ลางสังหรณ์ที่มันเหมือนเซนส์นะคะ เซนส์ในการที่ มองสถานการณ์ต่างๆ หรือการประเมินสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี เอาตัวรอดได้ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีเสมอนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นด้วย อาจจะด้วยตัวคุณอยากทำให้ตัวเองดูดีขึ้น บางคนอาจจะไปเสริมสวย เสริมหล่อ ไปทำศัลยกรรมนะคะ ทำให้ตัวเองดูดี ยิ่งถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับด้านการบันเทิง ต้องใช้หน้าตา ใช้พวกบุคลิกภาพต่างๆ ซึ่งมันจะส่งผลดีกับการทำงานของเรานะคะ ซึ่งจะไปทำศัลยกรรมที่ไหนเนี่ยก็หาข้อมูลให้ดีด้วย เอาแบบที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับเรา แล้วก็อย่าเห็นว่าราคาถูกนะคะ ราคาถูกนี่อาจจะไม่ได้คุณภาพก็ได้ ยังไงก็สุขุมรอบคอบ ศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากความรู้ความสามารถมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณ คุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหมือนมีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นก็ได้นะ ก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่าหยุดความพยายาม อย่าหยุดความตั้งใจ ความสำเร็จเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเป็นของคุณได้นะคะ โอกาสในการสร้างงานสร้างเงินนะที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามา หรืออาจจะเป็นโอกาสที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนานแล้วก็ได้นะคะนะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่จะมีโอกาสนะที่คุณรอคอยจะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็ตามทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เพราะว่าน้อยคนนักที่จะได้รับก็ต้องทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจด้วยนะคะ เป็นราศีที่จะมีชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ คือมีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิต อะไรที่มันเป็นความทุกข์ เป็นความไม่สบายใจ มันกำลังจะหมดไป กำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ความสุขทั้งหลายก็จะเข้ามาเยือน จากที่เจอแต่ความโชคร้าย นับจากนี้ก็จะมีแต่ความโชคดี ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ ใครดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไป ความกตัญญู ความรู้จักบุญคุณคน รวมถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละนะคะ ที่จะทำให้คุณได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะก็เป็นดวงที่จะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆ รวมถึงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว ผู้มีพระคุณที่คอยช่วยเหลือคุณ คอยแนะนำสิ่งดีๆให้ ซึ่งเราก็ต้องน้อมรับด้วยความยินดี ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความยุติธรรมด้วย หากก่อนหน้านี้นะคุณถูกเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องของเงิน เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ คุณจะได้รับความยุติธรรมด้วยนะหรือถ้ามีเรื่องของคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาล คุณก็จะได้รับความยุติธรรม แต่คุณก็ต้องไม่เป็นคนทำผิดด้วยนะคะ ถ้าเรา ศรัทธาในการทำความดีทำแต่สิ่งดีๆมาโดยตลอด ความยุติธรรมก็จะอยู่เคียงข้างคุณ หรือคุณจะได้รับการยอมรับมากขึ้นก็ได้นะคะ มีคนยอมรับในความสามารถ ยอมรับในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นด้วยนะ รวมถึงอาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์อาจจะมีการจัดระบบระเบียบชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะมีการวางแผนอนาคตให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนได้รีเซ็ตใหม่ คือก่อนหน้านี้อาจจะเคยวางแผนไว้บ้าง แต่ มันอาจจะมีผิดแผนนะคะ คือมันเหมือนมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่มันเหนือการควบคุม อาจจะทำให้ผิดแผนไปก็ได้อย่างเช่นเราอาจจะอยากจะจัดระบบการเงินของเราใหม่ ให้มันลงตัวเป็นระบบมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการจัดสรรเงินเป็นสัดส่วนมากขึ้น แต่พอเอาเข้าจริงๆ มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มีเรื่องต้องใช้เงินทำให้ที่เราวางแผนไว้เนี่ย มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราวางแผนไว้ก็ได้นะคะ มันจะมีเรื่องของ เรื่องเหนือความคาดหมายแหละที่จะเกิดขึ้น ยังไงก็พยายามมีวินัยกับการใช้จ่ายเงินให้มาก อย่างน้อยๆ ถ้าเราจัดสรรวางแผนการเงินให้ดี เราก็จะรู้ว่าเงินมาจากไหนใช้จ่ายไปกับอะไรนะคะ อย่างน้อยๆก็ทำให้เราได้รู้นะว่าเงินเนี่ย มันใช้ไปอย่างไร แล้วก็จะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะได้เป็นหัวหน้าในการทำงานใหญ่งานสำคัญ มีอำนาจในการสั่งการ หรือบางท่านได้เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เป็นเจ้านายตัวเองมีอำนาจในการคิดในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น ไปไหนมาไหนมีแต่คนยอมรับ มีแต่คนนับหน้าถือตา แต่ว่าพอเราเป็นนายคนแล้วเนี่ย เราก็จะมีลูกน้องในการควบคุม ซึ่งการปกครองคนนั้น โอเคแหละว่าเราก็ต้องมีความเด็ดขาด มีความจริงจัง แต่เราก็อย่าไปเอาเปรียบลูกน้องนะคะ คือ ถ้าเราอยากให้เขาทำงานให้เราแบบเต็มที่ เราก็ต้องให้ใจพวกเขาปกครองด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียง ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่ยอมรับนะในกลุ่มของลูกน้องทำงานตามคำสั่งของคุณในทุกอย่างกันเลยนะคะ เหมือนเราให้ใจเขานะ เขาก็จะให้ใจเราพร้อมทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยนะคะ ก็จะทำให้ธุรกิจนะหรือร้านค้าประสบความสำเร็จมียอดขายเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่ กำลังจะเจอจังหวะชีวิตที่ดีทั้งเรื่องของการเงินนะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะหรือเป็นดวงพลิกฟื้นพลิกจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้ จากที่เจอแต่เรื่องเลวร้ายนับจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้คุณมีกำลังใจมีความหวังกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้ว ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ขอให้ส่งต่อสิ่งดีๆนั้นให้กับคนอื่น เราอาจจะแบ่งปันในเรื่องของโอกาสที่ดี แบ่งปันความรู้หรือการให้กำลังใจก็ได้นะคะ การแบ่งปันสิ่งดีๆนั้นเราสามารถทำได้หลากหลายแบบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไป ก็เหมือนได้ทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคลทำสิ่งดีๆ เหมือนได้สร้างบุญสร้างบารมีเพิ่มมากขึ้น รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ